สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROMC นะครับ ก็เป็นประเด็นดราม่ากันอีกจนได้นะครับ เมื่อตัวเกมเนี่ยได้แจกบัตรโนแลนนะครับ เพื่อที่จะนำมาสุ่มการ์ดบอสได้นะครับ ก็แจกมาจนเกิดเหตุการณ์นะครับ การปั๊ม ID เกิดขึ้นนะครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับ กับเทพทูนะครับ เติมง่าย เติมได้ทันทีนะครับ เติมไวนะครับ เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถเติมได้ทุกแพ็กเกจเลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับโอเคครับ ประเด็นของเรานะครับในวันนี้นะครับก็คือตอนนี้นะครับเกมมีการแจกโค้ดนะครับ แจกโค้ดนะครับเพื่อให้ทุกคนมากรอกนะครับแลกของรับรางวัลตรงนี้นะ นี่นะครับ แจกตรงนี้นะครับนี่แลกของรางวัลนะครับ ก็จะมีแบบหลายโค้ดมากเลยตอนนี้นะครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะแจกทั้งเงินเซนีนะครับ แล้วก็ เป็นสำคัญเลยก็คือเป็น Nolan Card นะนี่เราจะเห็นได้ว่ามีคนมาสุ่มกันตลอดนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยได้แจกให้พอดีนะครับกับที่มันต้องใช้ในการสุ่มการ์ดเลยนะครับ ก็คือใช้ทั้งหมดนะครับ 1,500 โนแลนครับกับเงินอีก 1 ล้านเซนีนะครับ เราสามารถนะครับกรอกโค้ดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็นำมา combine นะครับ เพื่อสุ่มรับการ์ดตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะมีโอกาสที่ได้รับแตกต่างกันไปนะ ซึ่งใบที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็น Moonlight นะครับในตอนนี้นะครับ วางตลาดนะครับอยู่ที่ 2,000M ด้วยกันนะครับ มันจะส่งผลยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดกลางครับ Exchange กันนะครับ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับกับการ์ดที่เขาแจกให้สุ่มได้นะครับ นี่นะครับการ์ดแต่ละใบนะครับ ก็คือจะมีเนี่ยบาโฟนะครับ Doppelganger นะครับป้าอะไรพวกนี้นะครับนี่ในการ์ดสีม่วงนะครับไปจนถึงการ์ดฟ้านี่ก็น่าจะมีBloody Knight นี่มี Bloody Knight นะครับ แต่ละใบเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ คือมันจะขายไม่ออกนะครับ ตอนนี้เกมนี้เนี่ยระบบตลาดกลางเนี่ยมันจะถ้าแบบว่าผู้เล่นน่ะเอาสินค้ามาลงขายเยอะๆจำนวนเยอะๆแล้วมันขายไม่ออกเนี่ยเหมือนมันจะปรับราคาค่อยๆปรับราคาให้นะครับ การ์ดที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อย่าง Moonlight แต่ Moonlight ยังติดประมูลนะโอ้โหมีคนแบบแย่งดึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ใช้ได้ยาวนะครับ rate ในการสุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะได้มายากเหมือนกันนะครับสำหรับ Moonlight นะครับ มันมีโอกาส 0.04 เองนะครับ แต่หลายๆใบที่แบบว่า ไม่ค่อยมีใครใช้อะไรเงี้ยก็ มันจะเริ่มราคาลงไปนะครับ ซึ่งสถานการณ์นี้มันเราสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะครับ คือเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันจะมีผู้เล่นที่เป็นขาจรนะครับ ขาจรก็คือจะเป็นผู้เล่นที่เฮ้ยเห็นแบบว่าตรงเนี้ยสามารถทำรายได้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ID ที่เปิดได้การ์ด Moonlight นะครับ ก็ขายออกในราคา 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ ซึ่งมีราคาสูงนะ ทีนี้เนี่ยผู้เล่นขาจรนะครับ อาจจะแบบว่ากระโดดมาทำกำไรจากการสุ่มนะครับ สามารถปั้น ID Novice Level 1 นะครับมาเพื่อสุ่มหานะครับจนกว่าที่จะได้อะไรเงี้ย แต่ระหว่างทางที่กว่าจะได้นะครับ โอกาสมันได้ยากมากใช่ปะระหว่างทางมันก็ได้การ์ดไปเรื่อยมาเยอะนะครับ มันก็จะเกิดการ์ดล้นตลาดนะครับ มันส่งผลอะไรต่อผู้เล่นระยะยาวหรือเปล่านะครับ หลายคนเนี่ยก็จะมองว่าสิ่งที่ผู้ให้บริการเกมเนี่ยทำผิดพลาดนะครับ การแจกแบบนี้มันจะทำให้ตลาดพังนะครับ ผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะตรงนี้นะครับ เพราะว่าพอมันปั๊มกันมาเรื่อยๆนะครับ การ์ดก็จะมีราคาถูกถูกลงถูกลงนะครับ ผู้เล่นที่เติมน้อยนะก็จะสามารถเข้าถึงการ์ดบอสแล้วก็แบบว่านำมาใช้นำมาอะไรอย่างนี้ได้นำมาฝากสมุดได้นะครับ หลายมุมมองนะครับตอนนี้นะครับสำหรับมุมมองของผมนะถือว่าเป็นข้อดีนะ มองอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นความตั้งใจของผู้ให้บริการเกมเองด้วยนะครับ ดูจากการที่เขาทำมานะ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะคิดเป็นอย่างดีแล้ว เพราะว่าเกิดการปั๊มเกิดขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้นะครับเราเข้าถึงผู้เล่นต่างๆ เข้าถึงได้ แล้วก็ไม่กระทบต่อผู้เล่นที่เป็นสุลต่านนะครับ ที่เป็นผู้เล่นที่เติมเยอะในเกมนะครับ เพราะว่าสุลต่านเนี่ยเขาจะแบบสุ่มการ์ดใช้เองอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากนะครับมันก็จะเป็นผลแบบพลอยได้นะครับของผู้เล่นทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งผู้เล่นที่เติมน้อยนะ แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นสายสุลต่านนะครับ เขาอาจจะมองว่านะครับผู้เล่นที่ เป็นผู้เล่น ROM นะครับที่เหนียวแน่นมาตลอดนะครับ ก็คือเป็นผู้เล่นที่สาย Guild War นะครับ เล่นสาย Guild War เล่นสายแบบทัวร์นาเมนต์เล่นสาย PVP 66 อะไรเงี้ย มันสนุกไง ผมคิดว่าเขาก็อาจจะเกิดการผลักดันนะครับ เพื่อให้เราไปสู่จุดนั้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากแบบเปิด war เปิดอะไรเงี้ย ก็ให้ผู้เล่นแบบสามารถทำของเพื่อไป war ได้แบบพร้อมเลยอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองในมุมนั้นนะครับที่แบบเร่ง patch นะครับ เพราะว่าเหมือน ROM ตอนเนี้ยมันปรับอัปเดตนะครับเป็น ROM 2.0 แล้วไหม คือมันจะไม่แบบช้าเหมือนในอดีตนะครับ การเก็บเลเวลไม่เขาจะไม่ให้เราอะแช่กับการเก็บเลเวลนะครับอยู่นานๆ แล้วก็ไหนจะเรื่องการทำของการอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เห็นได้ว่าแบบโอ้โหเซิร์ฟเปิดได้ 2 วันนะ ก็แบบผู้เล่นก็เริ่มลงมาแบบล่าบอสกันแล้วอะไรเงี้ยล่าบอสกันสบายแหละ เอาละครับ ก็สำหรับทุกคนครับมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ